สวัสดีค่ะ พาชมไร่ข้าวโพดจ้าวันนี้ มาลูกเหมียวมาลูกมาลูกเหมียว พาลูกเหมียวไปชมไร่ข้าวโพดดีกว่า นี่ไง พาลูกเหมียวไปชมไร่ข้าวโพดจ้ะสวัสดีเร็วๆสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูน้องข้าวโพดนะคะ ฟื้นจากการ ถูก ฟื้นจากการถูก ตบตีด้วยพายุพาใจนะคะ อู้เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัดใบที่มันไม่ดีออกก่อน ไหนละกรรไกรเราไปไหน เอาอีกเครื่องซักผ้าเป็นอะไร เหมียว ดู นกนะคะทุกคน นกมันจิกของดิฉัน นกมันจิกของดิฉันค่ะ เดี๋ยวเราตัดใบที่มันไม่ ไม่เก๋ออก ให้มันเหลือใบเฉพาะใบเก๋ๆดิฉันจะต้องคัดเลือกนะนี่ เยอะเกินไปหรือเปล่า เนี่ยจะเยอะเกินไปหรือเปล่า แน่นไปไหมคนว่าไหม คนว่าไหมมันแน่นไปหรือเปล่า น้องข้าวโพดดิฉัน ฉันจะต้องเอาออกแล้วแหละ แต่น้องกำลังสวยนะคะ ก็เลยจะมา ตัด แต่งใบเล็กน้อย ให้น้องได้สวย น้องได้สวยจ้ะ นี่เราก็จะมาดูน้องพริกด้วยน้องพริกเป็นเป็นไงบ้าง มีเพี้ยหรือเปล่า งดงามจ้ะไม่มีเพี้ยมีอะไรเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ตัดใบออก ตัดใบออกสักเล็กน้อย วันนี้งดไม่ไปเล่นสงกรานต์นะคะ ว่า ฉันรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกปวดท้องค่ะ ก็เลยจะไม่ได้ไป เล่นสงกรานต์ส่งใจอ้าว มุดเข้าไป มุดในแปลงข้าวโพดต้นนี้ทำไมเป็นแอบล้มอ่ะ ยังไงเหรอลูก ต้องล้มนะคะต้องล้มนะคะ อยู่ด้วยกันนี่ราคาสองสองต้นนี้ แอบโตอยู่นะนี่ พริกจ้ะพริกก็ออกดอกแบบสวย สวยมาก พาชมไร่ข้าวโพดจ้ะ ไร่ข้าวโพดที่ประมาณสี่แสนเอเคอร์ ตรงหน้าบ้านดิฉัน น้องกำลังจะโตแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตฝากกันอีกทีนึงนะคะ น่าจะได้ละ เดี๋ยวพาไปชมน้องพริกใกล้ๆดีกว่า พาไปชมน้องพริกใกล้ๆดีกว่า แป๊บนึงนะคะ คนดู ดูน้องพริกดิฉันค่ะ พริกดิฉันคือแบบ ดกมาก ดอกมันกำลังจะมาแล้วเนี่ย ดอกกำลังจะมาแล้วปลูกประมาณห้าหกต้นนะคะ ไม่ปลูกเยอะ ต้นนี้คือสูง สูงและสวยมาก เอ้า เหมือนมันมีพิรุษนะนี่ ยอดน้องแปลกๆนะ เหมือนมีพิรุษนะ เหมือนมีอะไรมารังแกหรอ จริงๆด้วยมีอะไรมารังแกน้อง เนี่ยมีมีตัว มีตัวมดมาแสดงว่ามีอะไรมารังแกแน่นอนเลย ดูนะคะ ต้นนี้ก็ไม่มีอะไรมารังแกน่าจะได้อยู่ โอเค นี่เราปลูกแค่หกต้นเนาะ ปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่า ปลูกเยอะไม่ได้ เพราะว่าพื้นที่มีเยอะมาก สี่แสนเอเคอร์ เลยปลูกแค่นิดเดียว โอ้ยน่าจะรอด โอ้ยต้นนั้นสวยมาก คนต้นนี้สวยมากเรียง น้องยังไม่โตเท่าไหร่แต่ว่ากำลังจะออกดอก นี่ต้นนี้ก็สวย เป็นพริกจินดาแดงจ้า ว้าย ดอก ดอกฉ่ำนี่ ดอกฉ่ำนะนี่ อ่า ลูกเขาจะชี้ขึ้นฟ้านะคะ พันธุ์นี้ลูกเขาชี้ขึ้นฟ้าเนาะ โอ้ยฉ่ำ เดี๋ยวเรามาอัปเดตทีนะคะ ประมาณ เดือนหน้าเรามาอัปเดตลูกของน้องพริกกันจ้า